ลำดับต่อไปค่ะ ขอเรียนเชิญนะคะแอมเดอะสตาร์ค่ะ ในรางวัลลูกกตัญญูแต่ว่านี่ค่ะน้องแอมมาแล้วนะคะ คือคุณพ่อเนี่ย รับรู้แล้วนะคะ ว่าตัวน้องแอมเองเนี่ยได้รับรางวัลลูกกตัญญูนะคะ ของงานดาวเมขลาของเราประจำปี 2557 ด้วยนะคะ รู้สึกพูดไปขนลุกไป <laughs> ค่ะ ทราบมาว่าน้องแอมก็หลังจากจบงานนี้นะคะ ก็จะรีบขึ้นเครื่องบินนะคะ เพื่อไป ร่วมงานศพของคุณพ่อนะคะ ที่จังหวัดพะเยาใช่ไหมคะน้องแอมคะ พะเยานะคะ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะน้องแอม และขอแสดงความยินดีกับรางวัลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆกับน้องแอมเดอะสตาร์สักครั้งค่ะ
ครับ แล้วก็ขอขอบคุณคุณอมรมีมโนด้วยนะครับ ที่วันนี้ได้ให้เกียรติมา มอบรางวัล